สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับสู่ช่องเรื่องเล่าก่อนนอน โดยแมวลายหมายเลขเจ็ดค่ะ อี พี นี้แมวลายจะขอเริ่มต้นด้วยคำถามนะคะ วันนี้คุณดื่มกาแฟแล้วหรือยัง ในแต่ละวันผู้คนทั่วโลก ดื่มกาแฟรวมกันเป็นจำนวนถึง สองพันสองร้อยห้าสิบ ล้านแก้ว แค่ในอเมริกาเองก็ดื่มกันวันละ สี่ร้อย ล้านแก้วแล้ว ส่วนในประเทศอังกฤษที่นิยมดื่มชามากที่สุด ก็ยังดื่มกาแฟกันวันละ เก้าสิบแปด ล้านแก้ว เจ้าเครื่องดื่มยอดฮิตที่ฮิตไปทั่วโลกนี้ มีที่มาที่ไปอย่างไร ทำไมถึงมีคนนำเอาเมล็ดของเจ้าผลเบอร์รี่สีแดงไปคั่ว แล้วชงเป็นเครื่องดื่มที่หลายๆคนขาดไม่ได้อย่างทุกวันนี้ แมวลายมีตำนานของการกำเนิดกาแฟมาเล่าให้ฟังค่ะ ตำนานแรกเป็นตำนานที่เป็นที่รู้จักมากที่สุด คือตำนานแพะเต้นระบำค่ะ ตำนานนี้เล่าว่า ผู้ที่ค้นพบกาแฟเป็นคนแรก คือคนเลี้ยงแพะชาวอาบิสซิเนีย หรือว่าชาวเอธิโอเปียในปัจจุบัน คนเลี้ยงแพะมีนามว่าเกาดี้ เกาดี้สังเกตเห็นว่า หลังจากที่แพะที่เขาเลี้ยงไปกินลูกเบอร์รี่สีแดงจากต้นไม้ต้นหนึ่งแล้ว แพะทั้งหลายก็มักจะดูแปลกไป ดู active คึกคัก กระโดดไปมาเหมือนกำลังเต้นระบำ เขาจึงลองชิมเจ้าผลเบอร์รี่นั้นด้วยตัวเอง แล้วก็พบว่าเขารู้สึกคึกคักเช่นเดียวกับเจ้าแพะ กาวดี้จึงนำผลเบอร์รี่สีแดงนี้ไปให้นักบวชในท้องถิ่นที่กาวดี้อาศัยอยู่ดู และเล่าถึงความมหัศจรรย์ที่เกิดขึ้นกับเขา หลังจากที่กินผลเบอร์รี่ไปให้นักบวชฟัง เล่ามาถึงเหตุการณ์ตรงนี้ เรื่องราวในตำนานแพะเต้นระบำต่อจากนี้ ถูกเล่าไว้เป็นสองเวอร์ชั่นค่ะ เวอร์ชั่นแรก เมื่อนักบวชได้ยินสิ่งที่เกาดี้เล่า นักบวชท่านนั้นก็ลองนำผลเบอร์รี่ไปเผาให้สุก แล้วต้มในน้ำร้อน แบบเดียวกับการทำซุป แล้วลองดื่มน้ำซุปที่ได้นั้นดู ผลปรากฏว่าตลอดการสวดภาวนาอันยาวนานในตอนเย็น นักบวชไม่รู้สึกง่วงงุน หรือว่ารู้สึกเฉื่อยชาเลย ทุกอย่างเป็นไปตามที่เกาดี้เล่า แล้วความเทพของผลเบอร์รี่นี้ก็เลยถูกเล่าต่อๆกัน ปากต่อปาก จากนักบวชสู่นักบวช จากนักบวชสู่ชาวบ้าน เมื่อรู้กันไปทั้งหมู่บ้านแล้ว ก็ขยายเล่าต่อๆกันไปอีกในวงกว้าง จนความนิยมในผลเบอร์รี่หรือว่ากาแฟนั้น แพร่สะพัดไปทั่วคาบสมุทรอาหรับค่ะ ส่วนเวอร์ชั่นที่สองนั้นเล่ากันว่า เมื่อเกาดี้คนเลี้ยงแพะ เล่าถึงเหตุการณ์ที่เกิดกับแพะและตัวเขาเอง หลังจากกินกาแฟเข้าไป นักบวชได้ยินดังนั้นก็คิดว่าเจ้าผลเบอร์รี่สีแดงเนี่ยจะต้องเป็นผลไม้ของพวกปีศาจแน่ๆ แล้วก็ขว้างผลเบอร์รี่หรือว่าผลกาแฟลงไปในกองไฟ ปรากฏว่าเมื่อเมล็ดกาแฟถูกเผาไฟ ก็ส่งกลิ่นหอมแบบเดียวกับกลิ่นหอมของเมล็ดกาแฟคั่ว หอมฟุ้งไปทั่ว นักบวชท่านนั้นก็เลยลองนำเมล็ดกาแฟนั้นไปบด ชงกับน้ำร้อนแล้วก็รับประทานดูค่ะ เรื่องราวต่อจากนี้ก็เหมือนกับเวอร์ชั่นแรก คือในที่สุดความมหัศจรรย์ของกาแฟก็ถูกเล่าต่อๆกัน จนได้รับความนิยมไปทั่วคาบสมุทรอาหรับค่ะ คุณผู้ฟังคิดว่าตำนานแพะเต้นระบำเวอร์ชั่นแรกกับเวอร์ชั่นที่สอง เวอร์ชั่นไหนน่าจะเป็นความจริงมากกว่ากันคะ แมวลายคิดว่าเวอร์ชั่นสองค่ะ บางครั้งเหตุบังเอิญก็สร้างผลลัพธ์ที่น่าสนใจได้ คุณผู้ฟังคิดว่าน่าจะเป็นเวอร์ชั่นไหน เพราะอะไร คอมเมนต์บอกไว้ได้นะคะ นอกจากตำนานกัลดี้กับแพะเต้นระบำแล้ว ยังมีตำนานกำเนิดกาแฟอีกเรื่อง คือตำนานของอาลีบินโอมา ชายผู้มีพลังพิเศษในการรักษาโรคค่ะ โอมาอาศัยอยู่ที่เมืองท่า Mocha เมืองชายฝั่งทะเลแดง ซึ่งปัจจุบันนี้ตั้งอยู่ในพื้นที่ของประเทศเยเมน โอมาได้รับการยอมรับนับถืออย่างมากจากความสามารถในการใช้ยาร่วมกับการสวดภาวนาเพื่อรักษาผู้คนค่ะ แต่ความโด่งดังและชื่อเสียงที่เขาได้รับนั้น ก็เป็นดั่งดาบสองคม มีผู้นำท้องถิ่นหลายคนริษยาเขาและกังวลในอิทธิพลทางความคิดที่เขามีต่อผู้คน ในตอนแรกผู้คนก็นับถือโอมาเป็นปกติดี แต่วันหนึ่งก็เริ่มมีข่าวลือหนาหูว่า เจ้าพลังพิเศษที่โอมาใช้รักษาผู้คนนั้น มันมาจากปีศาจค่ะ ข่าวลือแพร่ไปทั่วเมือง จนในที่สุดโอมาก็ถูกขับไล่ออกจากเมือง สาเหตุที่โอมาถูกเนรเทศนั้น ตำนานของโอมาเองก็มีสองเวอร์ชันนะคะ ในอีกเวอร์ชั่นเล่าว่าโอมาถูกใส่ความว่าทำผิดประเพณีกับเจ้าหญิงของเมือง เจ้าเมืองจึงขับไล่โอมาออกจากเมืองไป หลังจากร่อนเร่ออกจากเมือง อาศัยนอนในถ้ำ ดันด้นหาของกินไปตามภูเขา โอมาก็พบกับพุ่มไม้ที่เต็มไปด้วยผลเบอร์รี่สีแดงดูน่ากิน เขาจึงเด็ดมากินเพื่อบรรเทาความหิวโหย แต่เมื่อกัดผลเข้าไปเขาพบว่าผลเบอร์รี่นั้นมีรสชาติขม เมล็ดก็แข็ง โอมาจึงนำเอาเมล็ดมาต้ม แต่เมล็ดก็ยังไม่เปื่อย จะเคี้ยวก็เคี้ยวไม่เข้า เขาจึงตัดสินใจดื่มน้ำที่ใช้ต้มเมล็ดกาแฟ เพื่อบรรเทาความหิวโหยแทน แล้วก็เหมือนเราๆท่านๆ เวลาที่ได้ดื่มกาแฟค่ะ เขารู้สึกสดชื่นขึ้นทันที จากที่เหนื่อยล้าก็รู้สึกกระฉับกระเฉงมีชีวิตชีวา เมื่อโอมาเดินทางไปแสวงบุญที่นครเมกกะ เขาจึงพกเมล็ดของเบอร์รี่สีแดง หรือว่าเจ้าเมล็ดกาแฟนี้ติดตัวไปด้วย เพื่อใช้ต้มดื่มกินระหว่างทาง ตามเส้นทางไปแสวงบุญ โอมาพบผู้แสวงบุญผู้แก่ชราไร้เรี่ยวแรงจะเดินทางต่อ เขาจึงแบ่งน้ำต้มเมล็ดกาแฟนั้นให้ผู้แสวงบุญเฒ่าดื่ม หลังจากดื่มน้ำต้มเมล็ดกาแฟไม่นาน ผู้แสวงบุญที่ไร้เรี่ยวแรง อ่อนแอเพราะความชราและความเหนื่อยล้า ก็กลับมีเรี่ยวแรงลุกเดิน จนสามารถเดินทางกลับไปบ้านของตนได้ รวมทั้งโอมายังนำกาแฟมาใช้รักษาผู้ป่วยโรคหิด โรคผิวหนัง ร่วมกับพืชตัวยาอื่นๆอีกระหว่างการเดินทางไปแสวงบุญ คำบอกเล่าของผู้ป่วยที่หายดีกับผู้ที่พบเห็นการรักษา ก็ถูกร่ำลือต่อๆกันไป จนถึงหูของผู้คนในเมือง Mocha และเจ้าเมือง จนในที่สุด อาลีบินโอมาก็ได้รับการอภัยโทษ ผู้คนเชิญเขากลับไปยังเมือง ซึ่งการกลับมาครั้งนี้ โอมาได้รับการยกย่องเป็นดั่งนักบุญอีกครั้งค่ะ ตำนานสองเรื่องนี้ถือเป็นตำนานหลักๆของการค้นพบกาแฟค่ะ นอกจากตำนานสองเรื่องนี้ก็ยังมีบันทึกที่เป็นลายลักษณ์อักษร โดยท่านมูฮัมหมัดอิบันซาการียาอัล ราซี ผู้ซึ่งเป็นผู้รอบรู้ เป็นพหูสูต เป็นนักปรัชญา และเป็นแพทย์ผู้ยิ่งใหญ่ชาวเปอร์เซีย ในช่วงศตวรรษที่สิบค่ะ ในบันทึกมีการกล่าวถึงเครื่องดื่มร้อนที่ดื่มแล้วดีกับท้อง คาดว่าเครื่องดื่มที่ท่านราซีกล่าวถึงไว้นี้ น่าจะเป็นกาแฟดำ เช่นเดียวกับในมหากาพย์โอดิสซีของโฮเมอร์ ที่มีตอนหนึ่งเล่าถึงการปรุงเครื่องดื่มชนิดหนึ่งจากส่วนผสมต่างๆ รวมทั้งไวน์ของเฮเลนแห่งทรอย เพื่อใช้รักษาความเศร้าโศกและความโกรธเกรี้ยวภายในใจของนาง คาดเดากันว่ากาแฟก็คือส่วนผสมหนึ่งในนั้น นักรบสปาร์ตันหรือชาวสปาร์ตาก็มีเรื่องเล่าว่า นักรบเหล่านี้จะดื่มซุปสีดำปริมาณมาก เพื่อกระตุ้นพลังในระหว่างตีโอบล้อมเมือง เจ้าซุปสีดำนั้นก็ถูกคาดเดากันว่ามันก็คือกาแฟดำนั่นเองค่ะ ตำนานเรื่องเล่าเหล่านี้คงไม่มีใครกล้าฟันธงว่าเป็นความจริง หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เต็ม แต่ตำนานเรื่องเล่าเหล่านี้ก็ให้เงื่อนงำความเป็นมาของกาแฟแก่เรา อย่างเช่นตำนานกัลดี้กับแพะเต้นระบำ ก็ให้เงื่อนงำที่ว่าต้นกำเนิดของต้นกาแฟนั้นอยู่ที่ประเทศเอธิโอเปีย แต่ตอนนั้นกาแฟยังถูกมองว่าเป็นอาหารและยาไว้รับประทาน มีการนำเมล็ดกาแฟไปบด และเอาไปคลุกกับเนยหรือว่าไขมันสัตว์ แล้วปั้นเป็นลูกกลมๆ เก็บไว้รับประทานระหว่างการเดินทางไกล ในยุคสมัยใหม่ของเรา มี Energy Bar ไว้พกสำหรับกินเอาพลังงานแบบเร่งด่วน ชาวเอธิโอเปียในยุคนั้นก็มี Energy Ball ที่ทำจากกาแฟไว้โดบด่วนๆด้วยเช่นกันค่ะ ส่วนกาแฟในฐานะของเครื่องดื่มเต็มรูปแบบ ก็น่าจะเริ่มต้นที่เยเมนค่ะ ตรงนี้เราก็ได้เงื่อนงำจากตำนานของอาลีบินโอมา แถมยังรู้อีกว่า ในศตวรรษที่ สิบ นั้น กาแฟเป็นเครื่องดื่มที่รู้จักกันทั่วไปแล้ว จากงานเขียนของท่านราซีแพทย์ผู้ยิ่งใหญ่ จากตำนานต่างๆ กาแฟเดินทางจากคาบสมุทรอาหรับไปยังพื้นที่อื่นๆในโลก ได้รับความนิยมมากมาย แล้วก็เคยได้รับการแปะป้ายว่าเป็นเครื่องดื่มของซาตานด้วย พอฝ่าฟันลบล้างคำกล่าวหาได้ กาแฟก็ดันไปเป็นชนวนความขัดแย้งของการค้าระหว่างประเทศอีก การเดินทางของกาแฟจากแก้วแรกสู่การบริโภคถึง สองพัน ล้านแก้วต่อวันนั้น ไม่ธรรมดาเลยค่ะ สมกับเป็นเครื่องดื่มสุดโปรด เครื่องดื่มที่ขาดไม่ได้ของใครหลายๆคนจริงๆ สำหรับวันนี้แมวลายเองก็คงต้องขอตัวไปดื่มกาแฟอีกสักแก้วแล้วค่ะ พบกันใหม่ อี พี หน้า สวัสดีค่ะ